สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้เราพามาดูวิถีชีวิตชาวนานะครับ ก็หลังจากที่ฝนแล้งนะครับ ก็ไถนะครับ แล้วก็หว่านแห้งนะครับ ตอนนี้รถกำลังไถอยู่นะครับ ก็เป็นนาโคกนะครับ มีอยู่สี่แปลงนะครับ ฝนก็ไม่ค่อยตกตามฤดูกาลนะครับ ก็ฝนเหือดถึงได้ไถนะครับ ส่วนนาด้านข้างกันนั่นก็ถอนฟางครับ เพื่อนำไปแซมนะครับ นี่ก็เกือบเสร็จพอดีนะครับ เกือบเสร็จนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะครับ ซึ่งทำนาแบบพอได้กินนะครับ น้ำมันก็แพง อะไรก็แพง ค่าปุ๋ยอะไรก็แพงหมดนะครับ ต้นทุนในการทำนาก็แพง ถึงฤดูเกี่ยวก็ต้องแพงอีกนะครับ จากไร่ละ 550 ก็น่าจะเป็น 600 กว่านะครับ น้ำมันขึ้นและลงยากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ก็รอหว่านนะครับ เป็นคลิปที่ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆย่อๆนะครับ นี่ก็เป็นบางส่วนนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะ ก็เป็นช่อง YouTube ที่หลากหลายคอนเทนต์นะครับ แต่มีคอนเทนต์ที่ตายตัวนะครับเนาะ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ